จะเอาไหมเงินเดือนอะนี่ฉันอุตส่าห์เอาความรู้ความสามารถให้พวกเธอฟรีๆนะ
ค่ะบอส
ฉันไปละ นี่ แล้วก็อย่าลืมรีบหาคอร์สเรียนให้เร็วที่สุดเลยนะ ประวัติก็ใช้ได้นี่ คำถามสุดท้ายแล้วนะ คุณไม่ได้กินเหล้าสูบบุหรี่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ดีเลย งั้น เริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลยนะ พรุ่งนี้มารับฉันที่บ้านตอน7 โมงเช้านะ
ครับ
นี่ พี่มีข่าวดีบอกพวกเธอ ตอนเนี้ยพี่ติดต่อบริษัทจากญี่ปุ่นได้แล้วนะ เหลือก็แค่คุยกับทางโรงงานที่ญี่ปุ่น ว่าเราจะเอาสินค้าเท่าไหร่แค่นั้นเอง แค่เนี้ยเราก็ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางแล้ว ส่วนรายได้ที่เหลือเนี่ย พี่ก็จะมาปรับเงินเดือนแล้วก็ให้โบนัสพวกเธอไง
จริงนะคะบอส
แล้วก็ตั้งใจทำงานกันด้วยนะ
ค่ะบอส
คุณเฟิร์นครับ น้ำครับ คุณทรายครับ พอดีชาเขียวร้านนี้หมดแล้วอะครับ เดี๋ยวผมไปซื้ออีกร้านหนึ่งให้นะครับ
เออไม่ต้องเราก็ได้นะ
อ๋อ ครับ
ใครใช้ให้คนขับรถฉันไปซื้อน้ำ ฉันขอเตือนพวกเธอสองคนไว้ก่อนเลยนะ ว่าอย่าใช้คนขับรถของฉันผิดหน้าที่ เขามีหน้าที่ของเขา